สวัสดีครับ พบกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ มาพร้อมกับของสวยๆ ราคาดีๆ เช่นเดิมเลยนะครับ ก่อนไปรับชมว่าวันนี้มีอะไรบ้างเหมือนเดิมฝากพี่ๆ กดไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะกดแชร์นะครับ ให้กำลังใจกันและกันด้วยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกัน ยังไม่ได้กดติดตามช่องเชิญชวนเลยครับ กดติดตาม Subscribe ช่องไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีของสวยๆ อัปเดตใหม่ๆ ได้รับชมก่อนใครแน่นอนสำหรับการสั่งซื้อถูกใจชิ้นไหนนะครับ สั่งซื้อได้ 2 ช่องทางนะครับ @บุญพิทักษ์ @boonpitak เพิ่มเพื่อนกันมาที่ ไลน์ แอดนี้ได้เลย หรือโทรเข้ามาที่ 081-628-9156 ก็ได้ครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมของสวยๆ ประจำวันนี้กันเลยครับ ต่างหูไพลินประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดนะครับ ด้วยไพลินไทยหลังเบี้ย ประดับเพชร 22 เม็ดรวม 1.32 กะรัต น้ำหนักรวม 7.03 กรัมนะครับ หน้ากว้างเนี่ยจะอยู่ที่ 1.2 คูณ 1.4 เซนติเมตร ราคาขาย 45,500 บาท งานสวยนะครับ แล้วก็สภาพสมบูรณ์มากๆเลย ดีไซน์นะครับ ร่วมสมัยเป็นเรือนดอกพิกุลเพชร เพชรที่ประดับขาวเล่นไฟดี แล้วก็ได้เม็ดใหญ่อีกด้วย วัดหน้าเพชรได้ตกเม็ดละประมาณ 6 ตังเลยนะครับพี่ๆ เล่นไฟแล้วก็วิบวับมากๆ ในส่วนของเม็ดยอดจะเป็นไพลินไทยหลังเบี้ย สีน้ำเงินนะครับ มี ประกายนะครับ มีออร่าในเนื้อพลอย มี เนื้อพลอยตามธรรมชาติสวยหวานลงตัวมากๆ พี่ๆหลายท่านนะครับที่ชอบงานไพลิน หายากนะครับ ปกติที่เราจะเห็นกันบ่อยๆ ก็จะเป็นพวกทับทิมนะฮะ หรือบุษราคัม อันนี้ได้ไพลินไทยหลังเบี้ย สีน้ำเงินใส่สวยนะครับ ดูดีแน่นอน ดูสิครับ ขนาดใส่ขึ้นหูเนี่ยก็ยังเห็น ได้อย่างชัดเจนนะครับ เป็นต่างหูอีกคู่หนึ่งที่ซื้อแล้วเป็นชิ้นเป็นอัน แล้วก็ใส่ได้ในหลายๆโอกาสครับ แหวนไพลินซีลอนประดับเรือนเพชรดอกไม้นะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำขาว 75% นะครับ แล้วก็ประดับด้วยไพลินซีลอนนะครับ สี Top Royal Blue ขนาดถึง 7.97 กะรัต ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ 3.15 กะรัต แบ่งเป็น เพชรมาคีนะครับ เม็ดใหญ่ 20 เม็ดรวม 2.45 กะรัต แล้วก็ประดับด้วยเพชรกลมนะครับ อีก 88 เม็ดรวม 70 ตังค์ น้ำหนักรวม 10.85 กรัม ขนาด 54 ราคาขาย 79,000 บาท เป็นชิ้นเป็นอันแน่นอนสำหรับแหวนวงนี้นะครับสำหรับพี่ๆที่เป็นนักสะสมงานพลอยนะครับอยากให้มีไว้จริงๆไพลินนะครับได้ไพลินสี top เป็นไพลินซีลอนสี Royal Blue นะครับย้ำอีกทีเลยว่าสี Royal Blue นะเป็นสี top นะครับแล้วก็ในส่วนของ ขนาดนะครับจะได้ขนาดใหญ่ถึง7กะรัตกว่านะฮะเจียระไนเหลี่ยม cushion ในส่วนของสีเนี่ยก็จะสวยประกายน้ำแล้วก็ในส่วนของตัวเรือนสวยมากนะครับตัวเรือนเนี่ยก็คือใช้เพชรมาคีนะครับจัดเข้าช่อเป็นเรือนดอกไม้ดูหวานลงตัวเพชรขาวเล่นไฟตำหนิน้อยใส่แล้ว เต็มหน้านิ้วแบบนี้เลย CF ได้เลยครับ แหวนเพชรเดี่ยวไซส์กลัดนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 75% ประดับนะฮะด้วยเพชรเม็ดยอดเนี่ยขนาดถึง 1.03 กะรัตนะครับน้ำ 99 หรือว่าน้ำ ESI น้ำหนักรวม 3.30 กรัมขนาด 53.5 ราคาขาย ไม่ได้ฟังผิดนะครับอันนี้ราคาไซส์กะรัตก็คือ 75,900 บาท ถูกมากๆเลยแค่ตัวเพชรเนี่ยก็ไม่ได้แล้วนะครับราคานี้ทองเนี่ยเหมือนแถมไปให้อีกบอกเลยนะครับว่าถ้ากำลังมองหาไซส์กะรัตอยู่ในราคาเบาๆชิ้นนี้น่าจะตอบโจทย์แน่นอนพี่ๆจะได้เพชรนะครับขาวน้ำ 99 ข้างในเขาก็จะมีตำหนิบ้างนะครับเป็น SI แต่ได้ราคาถูกไซส์กะรัตบอกเลยว่าถูกแสนถูกซื้อไว้ใช้เองหรือพี่ๆผู้ชายนะครับจะให้เป็นของขวัญน่ารักน่ารักให้กับแฟนก็ได้ดูดีแน่นอนครับได้ความขาวได้ประกายดีไฟดีและตัวเรือนแบบนี้ใส่ง่ายๆใส่ติดนิ้วได้ในชีวิตประจำวัน CF ได้เลยครับ ต่างหูเพชรฉลุลายตุ้งติ้งประดับทับทิมพม่าดิบงานเก่านะครับตัวเรือนทองคำ 10K ในส่วนของแป้นและก้านจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยทับทิมพม่าดิบนะครับเพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 1.64 กะรัตแบ่งเป็น เพชรเกสร 16 เม็ดรวม 56 ตังเพชรกุหลาบ 54 เม็ดรวม 1.08 กะรัตน้ำหนักรวม 8.42 กรัมความยาว 4.7 เซนติเมตรราคาขายเพียง 45,500 บาทสุดคุ้มครับสำหรับต่างหูคู่นี้ เป็นของเก่าที่น่าซื้อน่าสะสมเป็นอย่างยิ่งเลยครับชิ้นงานนะครับตัวเรือนสวยมากฉลุลายนะครับวินเทจแล้วก็ในส่วนของเพชรเกสรกับเพชรกุหลาบเหลี่ยมเก่าที่ประดับก็ขาวเล่นไฟมีตำหนิบ้างเล็กน้อยแล้วก็ประดับด้วยทับทิมเป็นทับทิมดิบอีกด้วยนะครับในส่วนของทับทิมเขาก็จะมีเนื้อตามธรรมชาติตำหนิตามธรรมชาติสวยงามประจักษ์ชัดเจนตัวเรือนประณีตมาก ตัวเรือนแบบนี้ฝีมือช่างเก่าทำให้พี่ๆโดดเด่นแน่นอนครับ สร้อยคอมุกประดับขั้วเพชรนะครับ ในส่วนของขั้วเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% แล้วก็ประดับเพชรนะครับ รวมทั้งชิ้นนี้อยู่ที่ประมาณ 1 กะรัต ในส่วนของเม็ดมุกนะครับ เส้นเล็กๆเนี่ยถ้าทำเป็นสายนะครับเนี่ยจะเป็นมุกน้ำจืดขนาดประมาณ 5 มิลนะครับ แล้วก็ มุกเม็ดใหญ่ที่ประดับตรงขั้วนะจะเป็นมุกเซาซีขนาดประมาณ 15.1 มิล น้ำหนักรวมทั้งชิ้น 97.15 กรัม ความยาวสร้อยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 26 นิ้ว ในส่วนของความยาวสร้อยเส้นระยะที่สั้นสุดนะครับ ราคาขายเนี่ยจะอยู่ที่ 46,900 บาท ถูกแล้วก็คุ้มมากๆเลย แค่ตัวขั้วกับเพชรเนี่ยก็ไม่ได้แล้วนะครับ ถูกมากแล้วก็เป็นงานเก่านะครับที่คลาสสิกใส่แล้วสวยประจักษ์นะครับ โดดเด่นแน่นอน อยากให้พี่ๆมีไว้ใช้ใส่ออกงานสำคัญสำคัญจริงๆ CF ได้เลยครับ สร้อยข้อมือเพชรรอบนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 75% ประดับด้วยเพชร 40 เม็ดรวม 5.72 กะรัต น้ำหนักรวม 13.91 กรัม ความยาว 18 เซนติเมตร ราคาขาย 169,500 บาท งานสวยนะครับ แล้วก็เพชรเนี่ยได้เม็ดใหญ่เลยตกเม็ดละประมาณ 14 ตังค์เล่นไฟดีนะครับ มีตำหนิบ้างนะครับ เล็กน้อยในส่วนของเพชร ตัวเรือนมาในสภาพดี ตัวล็อกแน่นหนานะครับ แล้วก็พร้อมใช้งานมากๆชิ้นงานแบบนี้นะครับ ซื้อแล้วก็ใช้แบบใส่ติดข้อมือได้ หรือจะไว้ใช้ใส่ออกงานได้ ข้อมือเพชรรอบแบบนี้นะครับ พี่ๆผู้หญิงเนี่ยน่าจะมีติดเซฟไว้นะครับ เพราะว่าสามารถที่จะไป mix and match นะครับ ได้กับทุกๆชุดเลย นอกจากจะเพิ่มนะครับความสวยงามแล้ว ยังทำให้ทุกๆลุคการแต่งตัวของพี่เนี่ยดูมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นอีกด้วย ขนาดหน้ากว้างเห็นชัดแบบนี้นะครับ ในส่วนของเตยที่ประดับเนี่ยก็ สภาพดีแล้วก็ช่วยทำให้หน้าเพชรเนี่ยดูเม็ดใหญ่มากยิ่งขึ้นอีกด้วย เวลาโดนแสงไฟเพชรแล้วก็น้ำประกายดี กด CF กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ แหวนเพชร Princess ประกบนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเพชร Princess Cut นะครับ 75 เม็ดรวม 4.89 กะรัต น้ำหนักรวม 7.61 กรัม ขนาด 60 ราคาขาย 159,000 บาท งานสวยนะครับแล้วก็คุ้มมากๆเลย พี่ๆจะได้เพชรเหลี่ยม Princess Cut นะครับ เม็ดใหญ่เลยตกเม็ดละประมาณ 6 ตังกว่าขาวเล่นไฟตำหนิน้อย และความพิเศษเนี่ย เขาจะใช้งานฝังแบบ Invisible นะครับ ซึ่งเป็นงานฝังแบบไร้หนาม จะเน้นความประณีตนะครับแล้วช่างที่ทำเนี่ยก็จะต้องมีความชำนาญฝีมือจะต้องดีนะครับ จึงจะทำงานออกมาได้เรียบร้อย หน้าแหวนกว้างแบบนี้เลย พี่ๆผู้ชายหลายท่าน ถ้ากำลังอยากได้แหวนเพชรสักวงหนึ่งแบบซื้อนะครับ เป็นชิ้นเป็นอันใส่ออกงานได้ แล้วก็ใส่ทำงานดูดีไซน์แบบดีๆนะครับ ชิ้นนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์เรียบหรูดูแพง กด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ แหวนบลูโทพาสประดับเรือนดอกไม้งานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 65% ประดับเม็ดยอดด้วยบลูโทพาสนะครับ น้ำหนักรวม 8.87 กรัม ขนาด 56 ราคาขายเพียง 19,900 บาท งานสวยมากๆเลยนะครับ ตัวเรือนเนี่ยเป็นตัวเรือนงานนอกนะครับ เป็นของเก่าดู detail นะครับของเขาเนี่ยสวยหวานลงตัวมากๆเลย แล้วก็ได้ Blue Topaz นะครับ เม็ดใหญ่เลยเจรไนเหลี่ยมนะครับ ประกายแล้วก็ไฟดีมากๆ ในส่วนของตัวเรือนสภาพสมบูรณ์ครับ ใส่แล้วเต็มหน้านิ้วแน่นอน Blue Topaz เป็นอัญมณีนะครับ แห่งความโชคดี มีความเชื่อว่าใครใส่ Blue Topaz เนี่ยก็จะช่วยดึงดูดนะครับ โชคลาภต่างๆ ให้เข้ามาสู่ผู้ที่ ครอบครองอีกด้วย ขนาดนะครับ เวลาใส่เทียบกับหน้านิ้วเนี่ยก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าเป็นแหวนที่ใส่แล้วเห็นชัด CF เลยครับ
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจนะครับ ที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาในทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่ๆที่บอกต่อนะครับ สิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับ หรือญาติๆเนี่ยได้เข้ามาชมนะครับ แล้วก็เข้ามากดติดตามร้านของเรา รวมถึงพี่ๆที่สั่งซื้อ CF ผ่านทางออนไลน์จากทางบ้าน และพี่ๆที่มาเยี่ยมชมมาเลือกซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านของเราครับ เรามีหน้าร้านนะครับ ร้านของเราเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ที่ JJ MALL ชั้น 1 ห้อง F20 ครับ เปิดตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึง5โมงครึ่งโดยประมาณ วันเสาร์อาทิตย์ถ้าพี่ๆมีเวลาว่างนะครับ เรียนเชิญมาเลือกซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านได้เลยครับ วันนี้ต้องกับนิกขอลาไปก่อนเรามาพบกับของสวยๆ งานดีๆ จากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันอีกทีแล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย